ที่สุดของที่สุด Rare Item Nissan Skyline GTR R35 ปี 2008 วิ่งน้อยมากครับ 40,000 กิโลแท้ๆ สวยๆ จัดๆ รถเก็บอย่างดีนะครับ อยู่ใน garage รถหรูนะครับผมคันนี้นะครับ ใครสนใจด่วนๆเลยนะครับ ราคาสุดว้าวไม่มีอีกแล้วนะครับ ได้สีขาวชุดแต่งเต็มนะครับ คนที่ชื่นชอบรถรุ่นนี้นะครับ ต้องมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาในท้องตลาดตอนนี้พุ่งกันไปพุ่งกันไปนะครับ แต่คันนี้สภาพไมล์40,000 กว่ากิโลเนี่ยนะครับ ถือว่าที่สุดแล้วนะครับ กับราคาไม่ถึง 7 ล้านนะเพื่อนๆ ราคาไม่ถึง 7 ล้านนะครับ ใครที่มองหานะครับนักธุรกิจนะครับ หรือว่าคนที่รักรถนะครับ ชอบรถที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็น rare item นะครับ มีจำนวนจำกัดกว่าทั่วโลกนะครับ และสมรรถนะของเครื่องค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ ผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับในแต่ละรุ่นของรถซุปเปอร์คาร์แบบนี้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าคนที่สนใจเนี่ยเขามีข้อมูลอยู่แล้วครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าใครชอบเนี่ยต้องมาดูรถ ต้องมา test รถ ราคาคุณเห็นแล้วว่าไม่ถึง 7 ล้านนะครับนะฮะดังนั้นนะครับต้องบอกว่ารีบมาเลยนะครับ รถนะครับสามารถนัดดูในกรุงเทพปริมณฑลได้นะครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ สนใจนะครับ add ไลน์มาด่วนนะครับ 0885845375 หรือโทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับให้คุยกับเฮียโดยตรงนะครับ ใครอยากต่อรองราคา หรือใครอยากไปดูรถตัวจริงนะครับ ก็ยินดีนะครับ 0885845375 ครับ Nissan Skyline GTR R35 หายากไมล์น้อยสุดครับ